สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะ โอ้มัวแต่ยากธุระครับไม่ได้มาถ่ายให้ดูเลยนี่เสร็จแล้วนะ นี่ พร้อมไถนี่หน้าประเด็นเองครับ นู่นนะ เจ้ามักคี ในงานเที่ยวมาไม่กี่เที่ยวครับ เอารถบริษัทวิ่งนะ นู่นครับเจ้ามักคีเรา อยู่ไกลเลย นู่น ยืนอยู่ริมคลองนู่นครับ คุณปู่ถอยยาวเลยนะ เก็บงานแล้วครับ นี่ชักล่องนี่นะ ชักล่องน้ำยาวเลย จับขาวเหมือนเดิมนะเฝ้ารถวันนี้เจ้าอุงไม่มาแล้วเนี่ย ไอ้อุงไม่มาแล้ววันนี้ให้มาแต่เจ้าขาวเนี่ยเล่นน้ำมอมแมมเลย เฮ้ไหนหนู ธาตุเจริญทรัพย์ เทไหน เทไหน
ไม่รู้เลย
กำ
นู่นพ่อนายอยู่เลย
พ่อเองขับวันนี้
ย้อนก็อยู่นี่
ตรงไหน
ย้อนอยู่บนนายาว
ลุงชาไม่มา
ทั้งงานทั้งสามคนเลย ไม่รู้มาจากไหนกัน
ลูกเห็นวิ่งขึ้นมาจากทางหน้าตีมเนื้อย่างอ่ะ
ทำอะไรหรือเปล่า
เอาไปแถมให้จานย้อยเปล่า ตั้งแต่แถมตรงทางเข้านะตะย้อย แกขอแถมสองเที่ยวนานๆ
นั่นน่ะที่มาเมื่อวานตอนสงกรานต์
ที่ทำทางเข้าสระ
ไม่รู้เลยไปไม่ออก
วิ่งลงไปดู หยุดแกวิ่งขึ้นมาทางนั้นเลยเมื่อกี้หน้ายาว
รู้พ่อนายมันอยู่บ้าน
โทษถามมัน
รู้ไม่ที่
ไปแล้วครับ น้องฟอร์ดนะต้องแกน้อยไปแล้วหาที่เทนะ คุณปู่กำลังมาครับคุณปู่กำลังมา สุดยอดนะทรงสวยนะคันนี้นะ นิสสันครับ ไปแล้ว คุณปู่นำไปเลยนะ เอา ไปยังไง เทนู่นวะ โอ้ถอยยาวๆเลยนะ น้องฟอร์ดถอยยาวๆเลย นี่ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวมาร์คทรีนะโอ้ยควันพุ่งเลย เจอของแข็งแล้วนะ โอ้ แข็งโป๊กเลย นี่แต่งคันคลองนะ แต่งคันคลองครับแต่งคันคลอง โอ้ควันพุ่งอ่ะ เจอดินแข็งเลย ปล่อยดินครับ เสริมทางทำถนนนะ โอ้แมงจะดุน นี่แมงจะนุนกินครับ โอ้กินไม่เหลือใบเลยอะ นี่ เป็นพลอยปากบ่อเลยนะ ทำงานชั่วโมง2 วันแล้วครับ ทอยปากบ่อนาตัวเองนะเก็บให้เสร็จครับ นี่ ตรงนี้รถดำก็รถรวบ ทีมงานเราก็พักไปก่อนนะ เช็ครถรอเลยครับ เดี๋ยวมีงานใหญ่ด้วย ตอนนี้เก็บงานชั่วโมงก่อนเดี๋ยวจะไม่มีเวลามาทำนะ ประเด็น สั่งเก็บงานชั่วโมงให้หมดครับ ไอ้เจ้าฟอร์ด เอาเต็มแล้วเอาไป โอ้ ลาดลาย นั่น ยางอ่อนนะหนู <laughs> มาแล้ว ผู้จัดการช่วงนี้จะไม่เห็นเขาขับรถ ดำนะช่วงนี้นะช่วงนี้ก็จะอยู่กับรถใหม่เขาครับรถคันโปรด นี่ มาแล้วนะ นี่ แต่งแนวคันนะครับ ให้รถวิ่งได้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ